เล็กกว่า Golden Bubble ที่ไทยมาก
จริงเหรอ
มัน small แบบ small แบบ ที่เราต้มกินกันวันนั้นเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่คือตอนแรกอ่ะ สั่ง small เพราะว่าน่าคิดว่าน่าจะเท่ากับที่ไทยค่ะ แต่ว่าดูดูแล้วเหมือนเล็กกว่าที่ไทยอีกอ่ะ
เออน่ากินไหม
น่ากินแต่กลัวมันสำลักเหมือนกันนะ เพราะมันเล็กมากเลยอ่ะ
ต้องไปลอง
อืม
เป็นไงอร่อยเหรอ
First impression แรกคือสำลักควันสำลักผงนะคะ
มันเป็นไงอ่ะ
รสชาติอร่อยนะ ก็ไข่มันรสชาติแบบเค็มๆแปลกๆดี แต่ก็อร่อยดี แล้วก็ผงก็เยอะค่ะ
จริงเหรอ
แล้วก็ผงใครชอบกินแบบพวกผงชูรสปาปริก้าก็น่าจะชอบ ประมาณนี้
มีสาระไหม
ไม่มีรีวิวไปตามอะไรก็ไม่รู้ไม่มี
ควรซื้อวะ
ควร
อ๋อเหรอ
เพราะมันใหญ่แล้วมันก็น่าถ่ายรูปค่ะ
โอเค
สิบหลันกันนะคะ ครั้งนี้เราไม่กินแล้วชานม เพราะว่ารู้สึกเลียเล็ก ๆนะคะ เราก็เลยซื้อนี่ค่ะ เลมอนเนดที่เข้าใจว่าคือชามะนาว
เลมอนเนดเลมอนเนดเหรอ
เลมอนเนดตอนแรกเราเข้าใจว่ามันคือชามะนาว แต่พอสั่งมาปุ๊บ เออว่ะเลมอนเนดมันคือน้ำมะนาวนี่หว่า ถ้าชามะนาวต้องเป็นอะไรคะ lemon tea
เปรี้ยวปะ
ก็เปรี้ยวอ่ะ มะนาวอ่ะ
บาย
ไหนตอนนี้อยู่ที่คอสเมนะคะ เรามาตามหาโฟมล้างหน้าค่ะ แต่ว่า เราได้เจอกับคอนแทคเลนส์ซึ่งคุณบีบีเขาบอกว่ามันดี ก็เลยให้ซื้อ
มันสวยมันสวย
มันสวย
ราคาดีไหม
สองร้อยบาท แล้วก็ดูคุณภาพดีอ่ะ ไปซื้อค่ะ
เออ
สรุปขายข้างเดียว ข้างเดียวคือใส่ข้างเดียว บ้า คนบ้าอะไรขายคอนแทคเลนส์ข้างเดียว
เออเกิดมาไม่เคยเจอ
ต้องคือต้องซื้อสี่ร้อยถึงจะได้ครบสองข้าง
ใช่คือตอนแรกเห็นว่าเอ้ยสองร้อยเอ้ยทำไมมันถูกจังใช่ไหม
นั่นแหละค่ะ สรุปแล้วก็คือ
พอคนคนขายบอกว่าอ๋อมันแค่แบบวันนะยูคือใส่ได้แค่ข้างเดียวยูจะเอาอีกอันนึงไว้สี่ร้อยบาท
ถ้าเกิดเราบอกว่าอ๋อไม่ค่ะจะใส่ one size ก็พออะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันมหัศจรรย์ไปสรุปก็คือคืนไปค่ะ ไม่เอาค่ะแพง
นะคะไต้หวันขายแบบนี้นะคะ
เอออีบ้า
ได้แล้ว
เรามาลองดูกันนะคะว่า
อันนี้อะไรสั่งอะไรไป
อันนี้ black tea with milk ค่ะ
วิทมิล
อ่ะ ขอฝากตากล้องไว้หน่อย อ่ะ กินเลย อันนี้ อ่านชื่อร้านไม่ออกนะช่างมันเถอะ
อ้าว
เฮ้ยดีมาก
จริงเหรอ
อืม
หวานปะ
ไม่หวาน
รสชาติเป็นไง
หวานน้อย
โชว์ด้วยโชว์ด้วย
หอมที หอมทีมากค่ะ หอมหอมชา
หอมทีฮัลโหล
หอมชาแล้วก็นมก็ประมาณกำลังดีไม่เลี่ยน แล้วก็ความหวานก็กำลังดี ถ้าเกิดมี bubble นะอร่อยเลยอะ
จริงเหรอ
มันจะคือโคอิเตะอะ กลายเป็นว่าอันนี้คล้ายๆ
ขายของเหรอ
คล้ายๆคล้ายๆโคอิเตะเนี่ยอันนี้ชาชาโคคล้ายๆโคอิเตะมากกว่าห้าสิบหลันอีกอะ
จริงเหรอ
จริง
ห้าสิบหลันหรือเปล่า
ห้าสิบหลัน
ห้าสิบเหรียญคืออะไร
ห้าสิบเหรียญก็คือเงิน ไป อันนี้ดีไปเขาใส่สดเลยอะ
ใช่
มันมีแท่ง ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมซื้ออันเดียวนะคะ ซื้อเยอะแล้ว
คนขายรอบอกต่อด้วย อ๋อเงินทอน เจี๊ย
Thank you ไป
มารีวิวซิ
กินเลยเหรอ อ้าว
เลย
กินหน้าร้านเขาวิจารณ์หน้าร้านเขาเนี่ยแหละนะคะ
เขาฟังแล้วไม่ออกหรอก
เรารักเบียดมากเราบอกไว้ก่อนเนาะ
ใช่เบบป้าป้านะจ๊ะ
เรามีเบียดเป็นต้นแบบนะคะ
หนึ่งสองสาม ทำหน้าฟินฟิน อ่ะแล้วบอกรสชาติจริงๆ เฮ้ย
เนื้อมันมัน เนื้อแป้งมันน้อยเห็นปะ แต่เนื้อตรงกลางมันเยอะ ซึ่งถ้าเป็นเบียดอะ
ไม่โฟกัสเอามาดูใหม่ อืม
ซึ่งถ้าเป็นเบียดอะเบียดมันจะค่อนข้างมีแป้งแบบตะปุ่มตะป่ำมาเยอะทำให้เราแบบได้กินแบบพวก
อ๋อมันมีความกรอบ
เออ crispy
คือมันไม่เหมือนกันเพราะว่าอันนั้นมันเป็นพัฟไง
เออไม่ไม่ไม่
ส่วนอันนี้มันเป็นแบบอันนี้มันเป็นเอ่ออะไร
อันเนี้ย
อะไรคาเซ่คาเซ่สักอย่าง
อันอันยาวของของเบียดด้วยนะ
อะไรของเบนจะมีอัลมอนด์อันนี้มีไหม
เอ้ย
ไม่มีเหรอเป็นแป้งเฉยๆเหรอ
อืม
แล้วรสคัสตาร์ดเป็นไงหวานไหม
ไม่หวานมากอร่อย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  แต่เราจะได้กินเหมือนคัสตาร์ดเยอะ
อืม
แป้งนิดเดียว
อืม
ก็ดีสำหรับคนชอบแบบแป้งน้อยๆนะคะ
อืม
ไป
พอแล้ว เดี๋ยวเขาไม่ได้กิน
<laughs>
วันที่สอง ก่อนจะกลับนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ
อืม
ซื้ออันนี้มาค่ะ อันนี้รีวิวตามน้องเรืองนะคะ ดาวเรือง น้ำเปล่าที่มีรสชาติเหมือนชา
เฮ้ยมันใช่น้ำเปล่าอ่ะไม่เขียนว่าพรีเมียมอะไร
Premium Morning Tea ด้วยไม่ใช่
เออ morning tea
Evening ด้วย เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่า
เออ
อีน้ำเปล่าเนี่ยมันจะมีรสชาติ tea ยังไงนะคะ น้องเรืองเขารีวิวมาและพี่ก๊อฟด้วย มา
จริงๆมันอาจจะเป็นชาแต่มันเป็นชาใสหรือเปล่าไม่ใช่น้ำเปล่า
หรอเออ
รสพีชใช่ไหม
รสพีชค่ะ มีความเป็นชาแล้วก็มีพีชด้วย คือสีปกกับสีน้ำจริงไม่เหมือนกันนะ
หนึ่งสองสาม
เออว่ะ มันเหมือน เหมือนน้ำพีชอะ
มันคือน้ำเปล่าใส่
มันคือน้ำพีช
มันคือน้ำเปล่าใส่กลิ่นพีช
ไม่มันคือน้ำพีชเลยอะ
เหรอแต่แค่เป็นสีใสเหรอ
เออมันทำได้ยังไงทำไมมันเป็นสีใสๆอ่ะ ลองไปดูค่ะมันไม่ใช่น้ำเปล่าแค่นั้นแหละรีวิวจบ
มาแล้วค่ะ สรุปแล้วเราก็มาถึง thank you มาถึงนะคะ ร้านชานมที่เขา
เรื่องลือเรื่องลือ
บอกว่า เรื่องลือว่าเป็นต้นลำดับอันดับ
ถ้ามาไม่ถึงไต้หวันนี่เอ้ยถ้าไม่ได้กินนี่เหมือนมาไม่ถึงไต้หวันใช่ไหม
แต่คุณคะเราผ่านอะไรกันมาเยอะมากกว่าจะเจอนะคะออกทางออกผิดเดินกันเป็นกิโลกิโลกับสัมภาระที่เยอะมากๆแบบนี้แต่สุดท้ายเราก็ได้กินค่ะ
อ่าลอง
ชานมอันนี้
อันนี้คือไซส์ S นะ
ไซส์ S นะเล็กสุดแล้วนะ ลองกินดูว่าจะสู้โคโยเตะเราได้ไหม โคตรดีเลยอ่ะบี
ใช่ปะ
เออ
ค่ะเมื่อกี้นี้แค่ฟองยังดีดีมากใช่ไหม
มันนุ่มมันนุ่มละมุนมันหอมมันอร่อยมากเลยอ่ะจริงๆว่ะจริงๆ
ตายตาหลับ <laughs> และนี่อะไร
อันนี้คืออาหารค่ะอาหารเที่ยงของเราอันนี้ เป็นไก่ทอดธรรมดานี่แหละแล้วก็อาจจะราดซอสยังไม่ได้ชิมเหมือนกันว่าเป็นยังไง
แล้วก็นี่
ส่วนอันนี้ขนมจีบหมูอันนี้เป็นข้าวเหรอ
ขนมจีบ ขนมจีบกับข้าวเขาเรียกว่าอะไรชูไหมชูไหมอะไรสักอย่าง
มาด้วยกันมาด้วยกัน แน่นอนว่าเราคงจะไม่หยุดแค่นี้ค่ะเราอาจจะสั่งอีก เจอกัน
ไปกินก่อน
หนึ่งแปดสองแปด Herbal Tea
มันเป็นน่าจะชื่อแบบเป็นชาสมุนไพรอะไรอย่างงี้ป่ะ
ชื่อว่าชาสมุนไพรแต่จะใส่นมนะคะ
ใช่จริงๆอ่ะเรามาซื้อร้านข้างๆถูกไหม
อ่ะ
เรามาซื้อนี่อะไรนะ Tiger Sugar
Tiger Sugar แต่ว่าอยู่ติดกัน
แต่ว่าคิวยาวมากเออแล้วมันอยู่ติดกัน
และนี่ก็หอมด้วย
อันนี้หอมก็เลยเออแวะมาซื้ออันนี้ก่อนอ่ะลอง
ลอง เอาไม่เข้าเอา
เอา
เออ เป็นชาโบราณอะ
เหรอรสชาติเป็นไงหวานไหม
เป็นชาแบบ ไม่หวานมากไม่หวาน
เราสั่งเราสั่ง half sugar นะ
เราสั่ง half sugar เราสั่ง herbal tea with milk
with milk
เออมันไม่เหมือนชานมปกติอะมันเป็นชาแบบ
มีกลิ่นเยอะๆหน่อยป่ะ
เยอะมากๆเลยด้วยอะแบบสมุนไพรมากๆเลยอะ
จริงเหรอ เออโอเคถือว่าเป็นไง
แล้วอันนี้อันนี้แล้วแต่คนชอบนะคะถ้าคนชอบแบบ
วัยรุ่นไม่น่าชอบใช่ไหม
มาดูมาดูนะน่าจะเป็นคนแก่
เพราะว่าคนที่กินส่วนใหญ่เอากำ
ๆไปบอกว่าเขาแก่
คนที่กินส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนมีอายุนิดหน่อยอะอะไรเงี้ยโอเค
ใช่ใช่ใช่ ก็ลองดูแล้วกันแปลกๆดีค่ะไปค่ะเป้าหมายที่แท้ทรูนะคะ ก็คืออันนี้
Tiger Sugar มา ลอง
หอมมายืนหน้าร้านเนี่ยหอมน้ำตาลแดงมาก
หอมอืมมันเหมือนน้ำตาลอ้อยอะน้ำตาลอ้อยแบบทำเอ่อ
แล้วดูสีมันดีเห็นปะมันจะมีลวดลายอะไรของมันก็ไม่รู้แบบเยอะไปหมดเลยอะ
ทำไข่มุก เพราะว่ามันเป็นเป็น layer อะไรเงี้ย
เรากลัวมันจะหวาน
จริงๆถอดปลอกอันนี้ออกมาได้ไหม
ถอดปลอกเหรอได้
เออ ให้เห็นตัวแก้วหน่อย
อุ๊ยไข่มุกไข่มุกยังอุ่นอยู่เลยอะ
ใช่ มันเป็นไข่มุกสดไง นี่
ไทก้าชู Tiger Sugar ไทก้าคืออะไรวะ
Tiger Sugar Tiger Sugar ไปอีกอะลอง ใส่ใส่ปอกใส่ปอก
จะหวานไหมอะ ว่ามันจะหวานไหมเนี่ย
ไม่มั้งสั่งสั่ง ได้สั่ง half sugar ปะ
สั่ง
ไม่ได้สั่ง
ไม่ได้สั่งแน่เลยอ่ะลองดูไปอืมต้องเขย่าก่อนอือหือยังไงดีอะหอมน้ำตาลแดงแต่ไม่หวานแหลมอะงงปะ
เอา หอมน้ำตาลแดงแต่ไม่หวานแหละ มันได้กลิ่น
ได้กลิ่นแต่ว่าไม่ได้หวานแบบเหมือนเรากินน้ำตาลเฉยๆนะไม่ใช่สักครู่นะคะคือว่าไข่มุกมันยังอุ่นๆนะแล้วมันก็เลยร้อนมันก็เลยไม่เข้ากันเขาบอกให้เช็คเช็คก่อน
อ๋อ แล้วเมื่อกี้เช็คปะ
เช็คแล้วแต่ว่าอาจจะเช็คไม่พอเพราะมันเหนียวมากอ่ะอ่ะอ่ะ
นี่
เหมือนกินเฉาก๊วยนมสดแล้วก็ราดด้วยน้ำตาลแดง
รอ
อืม
เป็นไง work ไหม
ก็ work สำหรับคนชอบกินหวานมากๆแต่เราไม่ค่อยเท่าไหร่ไง
อืม โอเค ถือว่าหวานไป
ถือหวานไปแล้วก็มีความน้ำตาลอ้อยเยอะไปหน่อย
อืม แต่รู้สึกเหมือนจะเป็นแบรนด์ใหม่มั้งไม่แน่ใจ โอเค บ๊ายบาย
เราทำวิรกรรม
<laughs>
ทำของเขาตกอ่ะอันนี้ค่ะ Sharetea no หนึ่ง drink นะคะหนึ่งจริง
No one drink no หนึ่ง drink no one drink เหมือนที่ไทยจะมีแล้วนะ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเหมือนกัน
หรอเออไม่เคยกินเลยไหนลองดูซิว่า
อันนี้เป็นเอ่อเจินจูไหนฉา
อันดับหนึ่งจริงไหม
ชานม ไข่มุก
original มากหนึ่งเก้าเก้าสอง
แต่ว่าเป็นหวานแปดสิบอืม
หรอโอเคมาเริ่ม
โอเค
เมื่อกี้หวานแปดสิบใช่ปะมี bubble ไหมเนี่ย
มีมั้งเออมีมี
ก็ดีนะบรรยายว่าไม่ถูกอะรสชาติแตกต่างจากอืมที่เรากินเมื่อกลางวันอะนิดนึงแต่ก็นุ่มอร่อยค่ะแล้วก็ไม่มีรสชาติประหลาดอะนึกออกปะไม่หวานแหลมไม่แบบ
อืม
herbal เหมือนแบบไทก้า Tiger Sugar หรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นชานมทั่วไปเลยเรียกว่าอย่างนั้นละกัน
อืม อืม
ดีนะคะ
แชร์ทีนะ
เป็น choice หนึ่งได้แต่อาจจะไม่พิเศษขนาดนั้นแต่ว่าก็ดี
ก็โอเคหากินได้ทั่วไปอะนะ
ต้องลองดูค่ะ
สนามบินนะคะเถาหยวน ซึ่งเราจะกลับกันในวันพรุ่งนี้ตอนเช้า กลางคืนนี้ค่ะ อยู่โรงแรมแถวนี้ก็เลยมาหาอะไรกินนะคะ
บังเอิญ
บังเอิญว่าเจอไมโลปั่นที่เราตามหามาทุกที่ ก็ไม่มีคือต้องบอกอย่างนี้ว่ามันคล้ายๆออคาเฟ่บ้านเรานะมันอยู่กับ
หมด
มันคือไฮคาเฟ่นะคะทำชงชงชงสดให้เราเหมือนกันนะโรยผงด้วยอ่ะให้ดู นี่ ใครที่ชอบกินโอดิบก็น่าจะชอบนะคะ
อืมใช่
นมทุกอย่างแล้วกลับไปน้ำหนักขึ้นแน่นอนอ่ะ
มันยังไม่ละลาย
ดี แต่มันจืดมากเลยอ่ะ
มันยังไม่ละลายอะค่ะ คือข้างบนน่ะเมื่อกี้เขาใส่นมมาให้ถูกไหม เขาใส่นมแล้วก็ใส่โอดิบข้างบนโรยมาอีกทีนึง
อืม
คือมันยังไม่ละลายแต่ว่าข้างล่างอะคือมันฟรีซไว้
อร่อยดีนะคะ มันฟีดไว้
คือเขาฟรีซไว้มันก็เลยเป็นแบบ
น้ำแข็งน้ำแข็งนิดนึงข้างล่างเป็น
ใช่ มันเป็นน้ำแข็งอะ
แล้วเขาก็แบบ
น่ารักมาก มีอันนี้มาให้ด้วย
เพราะว่ามันเหมือนมาสคอตของไมโลที่นี่ก็คือเป็นไดโนเสาร์สีเขียวนะคะ มันคือไดโนเสาร์เนาะ
ใช่
มันไม่ใช่ตัวอื่นเนาะ
ใช่ใช่ไดโนเสาร์น่ารัก
น่ารักมาก
เอาไว้คน
อืม
อ้วนแน่ บาย